การส่งเสริม
ครับ
พี่น้องคนไทยไปทำงานที่ซาอุนะ
โอ้โห นี่สุดยอดเลยฮะต่อเนื่องเลยเนี่ย
หลังจากมีการฟื้นฟูความสัมพันธ์เนี่ยก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเยอะแยะ
แล้วแล้ว มันแล้วเกิดขึ้นแบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเลยนะ
เป็นชุดเลยเป็นชุดเลย
เออ
ล่าสุดทางกระทรวงแรงงานก็ร่วมกับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะครับ
ครับ
จัดฝึกอบรมระยะสั้นหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงพัฒนาทักษะฝีมือหลักสูตรพนักงานช่วยการพยาบาลด้านการดูแลผู้สูงอายุและการดูแลผู้ป่วยซึ่งเป็นสาขาอาชีพที่ตลาดแรงงานมีความต้องการ
อืม ครับ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับตอนนี้มีความต้องการแรงงานถึงสามร้อยอัตรา
โอ
แล้วก็ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยสวัสดิการดี
้ ครับ
รายได้ดีนะครับก็คุณสมบัติของผู้ร่วมอบรมนะครับเป็นผู้ว่างงานหรือประกอบอาชีพอิสระและไม่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตราสามสิบสาม
อืม
มีอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีจบการศึกษาไม่ต่ำกว่าม.ต้นหรือเทียบเท่านะครับก็จะได้รับการเรียนรู้เรื่องการพยาบาลการดำรงชีวิตในต่างประเทศและภาษาที่ใช้ในการสื่อสารนะครับซึ่งท่านที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางกระทรวงแรงงาน
ครับ ครับ
นะครับโดยโทรศัพท์หนึ่งห้าศูนย์หกกดสี่นะครับหรือว่ากดเบอร์ตรงเลยนะฮะศูนย์
อืม ครับ
เก้า แปด เก้า ห้า ห้า เก้า แปด เก้า สองคุณบอล
อา
โทรหาคุณบอลเลยนะครับหรือว่าไปติดต่อที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีทั้งหกแห่งทั่วประเทศนะครับก็มีนนทบุรีสงขลาตรังสุราษฎร์ยะลาและนครศรีธรรมราชนะครับ
โอ้โฮ เรียนหนึ่งเดือน
อืม
ฝึกฟรี
ครับ
ได้งานทำด้วย
สุดยอดเริ่มอบรมห้ากันยาถึงสี่ตุลาคมนี้
<chuckles> โอ้โฮ
สุดยอดนะ
แล้วก็มีกระจายอยู่นี่ โอ้โดยเฉพาะทางใต้เนี่ย แหมเป็นโอกาสที่ดีเลย
ใช่
คือ
ก็
เหมือนกับว่า
ได้ไปทำงานต่างประเทศสวัสดิการดีได้ประสบการณ์
ใช่ กลับมานี่ยังมาทำในไทยต่อได้นะ มาดูแลผู้สูงอายุเนี่ย
หรือจะต่อยอดทำต่อเนื่องไปก็ได้
เออๆ
ภาษาภาษาก็ได้
โอ้โฮ
อ่าสุดยอดนะ
ดีนะครับ
ครับ